สวัสดีค่ะ เล่าข่าวแบบป้าศรีในช่องศรีทนได้นครพนมนะคะ เกาะติดสถานการณ์ข่าวดังบ้านกกอกนะคะ คดีน้อง ชมพู่ เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่าง มีข้อมูล ออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ผบ.ตร.ยังไม่เปิดเผยข้อมูลนะคะ เรามาดูกันได้เลยค่ะว่า มันจะต้อง มีอะไรกันแน่นอนในเร็วๆนี้นะคะ โอเค งั้นพักไว้ก่อนนะคะ เรามาฟังยาวๆในเรื่อง ข้อร้องเรียนนะคะ เป็นคดีของลุงพล คือคดีน้องชมพู่ แต่ลุงพล ที่เป็นลุงเขยกลับมาได้รับคดีปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ มาชมมาติดตามกันค่ะ ใน เล่าแบบป้าศรีนะคะ สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเล่าข่าวแบบป้าศรีนะคะ ในช่องศรีทนได้นครพนมนะคะ พญานาคปู่ ปาริจิตจะได้ทุบหรือไม่ได้ทุบ ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบนะคะ พรุ่งนี้วันพฤหัสเช้าแล้วที่เมืองไทยนะคะ เช้าแล้วที่เมืองไทยจะมีอะไรเกิดขึ้นวันพฤหัสอุ้ย เพิ่งจ่าย ประกันตัวออกมา 100,000 บาท ชามาได้พีชจ่าย 100,000 บาทวันอังคารวันพุธมา เอาไปเป็นเงินประกันได้สบายเลยนะคะ 100,000 บาท ไม่ใช่เงิน FC ที่โอนให้นะคะ เป็นเงินทำงานค่ะ ขายชาแป๊บเดียวก็ได้แล้วเนาะ 100,000 บาท ขายชา โอ้ยเดี๋ยวนี้หลายๆนะคะ FC หลายๆทั่วโลกเลยนะคะ มีการเอาชา มาดี้พีชไปโปรโมท สุดยอดมาก ชามาดี้พีช มาถูกทางนะคะ เพราะเขาขายออนไลน์นะ มีคนเอาไปโปรโมทแบบเยอะ มากนะคะ แล้วก็ เจ้าหน้าที่นะคะที่ลง ไป เชิญตัว ของนายชัยพลวิภาไป ให้การที่สถานีตำรวจกกตูมนะเขาก็เอาป้ายไปติดแล้วนะคะ ว่าไม่ได้ให้มีทำการก่อสร้างก่อนนะคะก็ยังจะดูผลอยู่แล้วแหละว่า จะรื้อถอนแบบไหนอะไรอย่างนี้หรือไม่ได้รื้อถอนหรือความผิดหรืออะไรก็ว่าไปตามนั้นความผิดนี่ก็รุนแรงนะเพราะว่าลุกป่าสงวนโอ้ยเนาะ อยู่ดีๆก็ไม่ว่าดี FC ก็โอนเงิน ไปให้ลุงพลลุงพลก็มีเงินเยอะแยะ เป็นล้านสามล้านสี่จะเอาไปทำอะไรเอาไปสร้าง พญานาค มีความเชื่อส่วนตัวเหมือนกันเอาไปสร้าง แล้วคนที่ติดคดีก็คือลุงพลไม่ใช่ FC ไม่ใช่ FC ค่ะไม่ใช่ FC แล้ว เงินบริจาค ที่เอาไปทำลานวัด ก็เป็นปัญหา ยังดีที่พระ สมบัติใช่ไหมคะท่าน สาธุ ท่านก็บอกว่าเงินร้อน ไม่ได้รับ ไม่แกไม่รับเงินสดโอ้โชคดีไป ไม่งั้นแกก็จะมีปัญหาทีหลังนั่นแหละเขาก็จะมาสอบมาสวนทีหลังว่าเงินไปไหนมาไหนอีกเป็นเรื่องเข้าไปอีกนี่ก็ยังจะเป็นเรื่อง เดี๋ยวก็จะมีการฟ้องร้องเข้ามาอีกเรื่องเงินบริจาค ว่าจ่ายภาษีหรือเปล่าหรือ รายละเอียดเป็นแบบไหนเอาไปใช้จ่ายอะไรแบบอย่างนี้บ้างนะให้ลูกไปโรงเรียนเท่าไหร่ซื้อกินซื้ออยู่อะไรประมาณนี้เท่าไหร่เนาะ หลายอย่างเป็นคดีที่แบบสุดยอดจริงๆตอนนี้การเมืองเราไม่ดูแล้วใช่ไหมเมืองไทย ไม่มีการเขาเรียกอะไรนะเดินขบวนสไตล์อะไรอย่างนี้กันแล้ว ข่าว ลุงพลดังกว่าคดี น้องชมพู่ตายอีก น้องชมพู่ตายยังไม่มีปัญหามากเท่าลุงพลตัวเป็นๆร่างกายแข็งแรงบึกบึน นะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตาม กรมทางหลวงเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงก็มาบอกแล้ว ย้าย ร้านค้าตลาดน้อยลุงพล ย้ายออกไปอยู่ตรงนั้น ออกไปให้ห่างนะคะให้ห่าง จากไหลทางให้ห่างจากระยะทางนะคะวัดออกไปเส้นสีเหลืองออกไปคนละข้างคนละข้างเลย9 เมตร9 เมตรนะคะพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่พอใจบางคนก็คิดบวกคิดดีก็เพื่อความปลอดภัยของประชาชนเพื่อความปลอดภัยของ ผู้ใช้รถใช้ถนนโอเคดีไปสาธุด้วยนะคะส่วนสำหรับท่านที่ไม่ได้คิดอะไร ก็บอกว่าโอ้ยมากลั่นแกล้งอะไรกันมากมายนักหนาไม่ได้กลั่นแกล้งหรอก มันมีเหตุมีผลค่ะ ไม่งั้นเขาก็ไม่ไปหาหรอกมันมีเหตุมีผล ถ้าไม่แล้วถ้าสมมติว่าเกิดรถชนตายเกิด รถเหยียบกันข้างถนนรถชนกัน ใครจะรับผิดชอบลุงพลเขาไม่ได้รับผิดชอบนะ ขนาดพวกFC โอนเงินไปให้ พอเขาทำในเรื่อง ส่อแววใน คดีที่ไม่ดี FC ยังไม่ได้รับผิดชอบเขาอ๋อรับผิดชอบ เดี๋ยวก็โอนเงินไปให้ค่าทนายอีกนะคะ ก็รับผิดชอบอยู่ดีสงสารลุงพลสงสารลูกแกน่าสงสารจังเลยจะไปสงสารตรงไหนนะไม่เห็นน่าสงสารเลยมีมือมีตีน ก็ทำงานไป อยู่ไปโมเมาะแม่แม่อยู่พี่น้องเอ้ยเจ้ากะ ลุงพลจ๋า คันเจ้ายังบ่หยุด รับเงินโอนบริจาคจาก FC หรือเจ้ายังมี FC อยู่แบบนี้นั่นเจ้าสิทุกข์ไปตลอดชีวิตจ้ะพ่อ นะ ไอ้นี่พูดแบบคนบ้านๆนะนี่พ่อเอ้ย เมื่อก่อนเจ้ามีปัญหายังไม่ได้เป็นแบบนี้แต่ตอนนี้นะปัญหาเจ้านะมันใหญ่หลวงมากมายถ้าเจ้าไม่หยุดตรงนี้ หยุด เห็นไหมที่ว่าจะไปบวชจะไปบวชจะเคลียร์เรื่องบวชอีกพี่น้องค่ะ ได้ไปไหมไม่ได้ไป จะหนี เขาเรียกอะไรคดีร้องเรียนไปได้ไงใช่ไหม แล้วเรื่องน้องชมพู่ก็ยังไม่ได้ จับผู้ร้ายได้ ก็จะหนีไปบวช ไม่ได้หนีหรอกแต่แกก็ตั้งใจว่าแกจะไปบวชนั่นแหละแกจะเคลียร์งานไปบวช ไม่ได้ไปค่ะนี่ก็จะหมดอาทิตย์แล้วแกบอกว่าโอ๊ยเคลียร์งาน เดี๋ยวก็จะได้ไปพระพลก็รออยู่นะคะ รอว่าเมื่อไหร่จะมาเงียบไปเลยพระพลยังไม่ได้พูดเลยนะคะ ยังไม่ได้ออกมาพูดเลย นะคะ ถ้าเราไม่เงียบถ้าเราอยู่แต่เราจะเป็นคนดังเราก็ต้องดังให้มีสติ ดังให้มี สัมมาอาชีพ นะคะ ดังแล้วเขาเรียกมันก็ให้ดังไปตามมารยาทเนาะไม่ใช่ว่าเหมือนกับ โอ๊ยผมไม่ได้อะไรแบบอย่างนี้นะคะการพูดจาก็ต้องอยู่ให้มันมีมารยาทนะคะ ทุกอย่าง มันก็จะดีแล้วก็ นะ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกชีวิตค่ะสวัสดีเจอกันคลิปหน้านะคะ